อ่าเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมกว่าจะได้ มีเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนเบอร์มือถือในแอปเป๋าตังได้ไหมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมีวิธีการมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผมจะแยกเป็นสองกรณีนะครับเพื่อนๆในการเปลี่ยนเบอร์มือถือในแอปเป๋าตังเนี่ยก็คือกรณีแรกเลยก็คือเพื่อนๆเนี่ยใช้มือถือเครื่องเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ย้ำนะครับว่าใช้มือถือเครื่องเดิมเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องลบแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแรกก่อนนะครับแล้วก็วิธีการที่สองเนี่ยคือเพื่อนๆเปลี่ยนเครื่องไปเลยแบบนี้ครับคือไปใช้เครื่องใหม่ไปใช้เบอร์ใหม่ไปเลยแบบนี้แบบนี้ต้องโหลดแอปเป๋าตังใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกตอนท้ายอีกทีนึงนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการแรกก่อนนะครับกรณีแรกก็คือเพื่อนๆเปลี่ยนแค่เบอร์โทรศัพท์แต่ยังใช้เครื่องเดิมอยู่นะครับไม่จำเป็นจะต้องลบแอปพลิเคชันเอ่อไม่จำเป็นจะต้องลบแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับมาตรงที่เมนูการตั้งค่าครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆไปตรงที่เอ่อแอป นะครับแอปตรงนี้แล้วมันจะมีคำว่าด้านบนที่ขึ้นว่าจัดการแอปนะครับให้เพื่อนๆ search เลยนะครับคำว่าเป๋าตัง อ่าเป๋าตัง เห็นไหมครับมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้นะครับให้เพื่อนๆมาเลือกตรงเมนูการใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ขออภัยขออภัยด้านล่างครับการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลด้านล่าง กดเข้าไปปั๊บ อ่ะมันจะเข้ามาสู่หน้านี้ให้เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าด้านล่างมันจะมีคำว่าล้างแคชกับล้างข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆกดล้างทั้งสองอันเลยนะครับกดล้างแคชไปปุ๊บแล้วก็กดล้างข้อมูลปั๊บ นะฮะมันจะขึ้นว่าระบบจะลบข้อมูลแอปนี้อย่างถาวรซึ่งรวมถึงไฟล์การตั้งค่าฐานข้อมูลแล้วก็ข้อมูลอื่นๆข้อมูลแอปอื่นๆนะครับอันนี้ต้องดูดีๆนะจากนั้นก็กดตกลงได้เลย นะครับวิธีการนี้นะคือมันจะเหมือนกับเรารีเซ็ตแอปเป๋าตังให้ไปเหมือนกับเราโหลดแอปมาติดตั้งใหม่ๆเลยครับเพื่อนๆเราจะต้องได้ยืนยันอะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย พอเพื่อนๆล้างข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะตอนนี้ปิดไปเลยครับปิดไปเลย อ่ะทีเนี้ยให้เพื่อนๆนะครับมาเข้าตรงที่แอปพลิเคชันเป๋าตังในเครื่องของเพื่อนๆนะครับกดเข้าไปปั๊บ เห็นไหมครับว่าปัจจุบันมันจะเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดจุดศูนย์ นะครับย้ำนะครับว่าเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะ เออลืมบอกวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นเวอร์ชันณปัจจุบันของวันนี้เลยนะครับเนี่ยพอเพื่อนๆกดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าหน้าถัดไปให้เพื่อนกดเข้าไปได้เลย เห็นไหมครับว่าระบบมันจะขึ้นให้เรายืนยันข้อมูลตัวตนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆพอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆกดคำว่ายินยอมนะครับจากนั้นก็กดยืนยัน เห็นไหมครับว่า เสร็จแล้วนะครับมันจะเข้ามาสู่หน้านี้คือถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนตอนนี้ให้เพื่อนๆเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของเพื่อนๆขึ้นมานะครับกดเข้าไปตรงที่ถ่ายรูปบัตร มันจะขึ้นว่าอนุญาตให้เป๋าตังในถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหมนะครับให้เพื่อนๆอนุญาตอันไหนก็ได้นะครับขณะใช้แอปเฉพาะครั้งนี้นะครับสองอันเนี่ยอันไหนก็ได้แต่ว่าห้ามไม่อนุญาตนะสมมุติว่าไปกดไม่อนุญาตเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าถึงกล้องได้เลยนะครับของผมในขณะใช้แอปแล้วกัน อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาสแกนบัตรประจำตัวประชาชนของผมนะครับ อ่านี่นี่นี่เขาบอกว่ากรุณาถ่ายรูปบัตรประชาชนใหม่ อืมแนะนำให้วางบนโต๊ะนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนแสงมันจะไม่พออ่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับนำบัตรประจำตัว <laughs> นำบัตรประจำตัวประชาชนของเพื่อนๆเนี่ยวางบนโต๊ะนะครับมันจะได้นิ่งเวลาเราถ่ายเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือแสงพยายามหาที่แสงให้มันเป็นธรรมชาติแสงให้มันเพียงพอครับถ้าแสงมันไม่เพียงพอเนี่ยมันจะทำให้เราถ่ายแล้วติดยากมากนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่า พอเพื่อนๆกรอกมันจะถ้าเพื่อนๆสแกนติดนะถ้ามันติดตรงปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับจากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าด้านล่างมันจะขึ้นคำว่าเบอร์มือถือให้ตรงนี้สำคัญเพื่อนๆจะต้องใช้เบอร์มือถือที่เพื่อนๆเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับหลายคนจะใช้เบอร์มือถือที่ไม่ตรงกับที่อยู่ในเครื่องนะครับย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นเบอร์มือถือที่ใช้อยู่ได้ณปัจจุบันแล้วก็อยู่ในเครื่องของเพื่อนๆด้วย นะครับอันนี้ต้องข้อควรระวังเลยนะครับแล้วอย่าใส่ผิดนะครับไม่ใช่ว่า ใส่เบอร์มือถืออีกเครื่องนึงลงไปแบบนี้มันจะส่ง โอ ที พี ไปไหนไม่รู้นะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะครับคนหนุ่มๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าคนที่มีอายุมากหน่อยเนี่ย ท่านต้องระวังด้วยนะครับบางครั้งใส่เบอร์โทรผิดๆถูกๆไปนะครับย้ำนะครับว่าต้องเบอร์โทรในเครื่องนี้เท่านั้นนะครับเบอร์โทรที่เราเปลี่ยนใหม่อะครับให้ตรงนะครับเช็คก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วจากนั้นให้เพื่อนๆกดถัดไป เห็นไหมครับว่ามันจะส่งเดี๋ยวสักครู่นะครับมันจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่เบอร์โทรที่เรากรอกนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับไม่ถึงนาทีเนี่ยเดี๋ยวมันส่งกลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าเห็นไหมครับว่าตอนนี้ ผม ได้กรอกรหัส โอ ที พี ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นคำว่า หน้ายืนยันตัวตนขึ้นมาให้เลยนะครับหน้านี้นะครับมันจะมีอยู่สองอันก็คืออันแรกก็คือ ยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทย เน็ก คิดว่านะครับคนที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กน่าจะทำได้นะครับเพราะว่ามันจะง่ายมากเลยครับเชื่อมต่อกับแอปกรุงไทยในแป๊บเดียวได้เลยเดี๋ยวผมจะมาดูวิธีการที่สองแล้วกันนะครับการสแกนใบหน้าเนี่ยกดเข้าไปปั๊บ นะครับมันจะขึ้นคำว่าเตรียมสแกนใบหน้าข้อนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกเอ่อมุมที่มีแสงสว่างเข้าให้เพียงพอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสแกนใบหน้าให้ดูนะครับ <coughs> เนี่ย มันจะถามว่าอนุญาตให้เป๋าตังเข้าถึงรูปภาพแล้วก็สื่อในอุปกรณ์นี้ไหมก็ให้เพื่อนๆกดอนุญาตนะครับ จากนั้นนะครับมาเรามาสแกนใบหน้ากันนะครับเทคนิคก็คือหันหน้าเข้าหาหน้าต่างหรือว่าที่มีแสงสว่างเพียงพอครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าถ้าสมมติว่าหน้าตรงๆเนี่ยมันจะออกเป็นสีเขียวๆนะครับกรอบเนี่ยมันจะออกเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับเทคนิคของผมก็คือผมจะเอาหน้าม้าขึ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็พยายามขยับหน้าไปให้เต็มเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาเอาสายตาเนี่ยไปที่กล้องนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม อ้าวสแกนใบหน้าไม่สำเร็จเหรอ อ่ะขอไปสมัครอีกครั้งนี่ อ่า เนี่ยครับมันจะมีปัญหาที่สแกนใบหน้านี่แหละครับเพื่อนๆเท่าที่ผมได้ทดลองทำดูนะครับตั้งแต่เมื่อกี้รับรองเป็นสิบครั้งแล้วนะครับกลายเป็นว่ามันจะจำกัดจำนวนครั้งในการสแกนใบหน้าของแอปเป๋าตังไปซะงั้น นะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันขึ้นข้อความแจ้งเอ่อแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าตอนนี้เราสแกนหน้าไม่ผ่านเกินจำนวนครั้งของเขาแล้วนะครับเขาให้ไปยืนยันที่ตู้ เอ ที เอ็ม เอ่อกรุงไทยหรือว่าติดต่อธนาคารกรุงไทยใกล้ใกล้บ้านเรานะครับแต่ของผมเนี่ยมีตู้ เอ ที เอ็ม ใกล้เนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมจะมาลองทดสอบสแกนหน้าให้กับเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูว่าทำไมมันถึงสแกนหน้าไม่ผ่านเป็นเป็นเพราะอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะถ้ามันทำได้เดี๋ยวจะมาสรุปเทคนิคในการสแกนหน้าให้ผ่านให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ พักขั้นตอนนี้ไว้ก่อนนะครับสแกนหน้าไม่ได้ละเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาลองสแกนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะโอเค ครับก็ต่อจากเมื่อวานนะครับที่ผมสแกนหน้าผ่านแอปเป๋าตังไปแล้วปรากฏว่าสแกนไปสักสิบกว่าครั้งเนี่ยไม่ผ่านเดี๋ยวนี้เรามาลองดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันนี้จะสแกนผ่านหรือไม่ผ่านแล้วก็เดี๋ยวผมจะมา สรุปเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้สแกนหน้าผ่านกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเข้าแอปเป๋าตังให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยเป็นสิบกว่าครั้งแล้วฮะไม่ผ่านมา เดี๋ยววันนี้ลองใหม่นะฮะหน้านี้ก็กดยินยอมไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ลืมไปว่ามันจะต้องมีถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับ อพอถึงขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับใส่เบอร์โทรที่เพื่อนๆใช้ณปัจจุบันเลยนะครับใครจะเปลี่ยนเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรเนี่ยต้องเปลี่ยนณตอนนี้เลยนะครับย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นเบอร์ที่ใช้งานในเครื่องนี้เท่านั้นนะครับอ่าพอเราใส่รหัส โอ ที พี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงขั้นตอนสแกนใบหน้านะครับเดี๋ยวเราลองมาสแกนใบหน้ากันนะครับกดสแกนใบหน้าไปเลย อ่าเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมกว่าจะได้ นะครับตอนนี้พอเพื่อนๆสแกนหน้าเป๋าตังเสร็จเรียบร้อยพอมันเข้าหน้าได้นะครับมันจะให้ถามให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับหกหลักเดี๋ยวผมมาตั้งรหัสผ่านกันก่อนนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราตั้งรหัสผ่านเสร็จนะครับเพื่อนๆมันจะถามว่าเปิดใช้งานระบบสแกนนิ้วไหมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการเปิดใช้งานระบบสแกนนิ้วนะครับก็กดข้ามไปได้เลย อ้าวนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอันว่าตอนนี้ผมสามารถเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ในแอปเป๋าตังของเราได้แล้วนะครับเนี่ยพอดูตรงที่โปรไฟล์นะครับมันจะขึ้นว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะเป็น ลูกศรสีเขียวๆนะครับก็คือมันจะให้เรายืนยันหน้าของเรานั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็คือไอ้ขั้นตอนสแกนหน้าเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเทคนิคของผมที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับเมื่อวานเนี่ยผมสแกนไปสิบกว่าครั้งไม่ผ่านนะครับทั้งเอาผมหน้าม้าขึ้นทั้งหันหน้าเข้าที่แสงสว่างนะครับแล้วก็เงยหน้าขึ้นนิดนึงเนี่ยเวลาเราเงยหน้าขึ้นนิดนึงมันสแกนติดนะครับแต่ว่าไม่ผ่านแต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมลองผ่านนะครับก็คือผมก็ทำหน้าตาปกตินะครับผมผมอะไรไม่ได้จัดสักอย่างแต่ว่าเวลาผมสแกนหน้าเนี่ยผมก็จะเอามือถือหันไปที่หน้าต่างนะครับเราหันหน้าเข้าหาหน้าต่างให้แสงเข้าบริเวณใบหน้าของเราเนี่ยให้ตรงแล้วก็เวลาเราสแกนนะครับผมไม่ได้ยกมือถือขึ้นสูงนะครับก็ให้ยกต่ำลงมากว่าระดับสายตานิดนึงนะครับ ให้ยกต่ำกว่าระดับสายตานิดนึงแล้วก็ตาของเราเนี่ยจะต้องมองกล้องนะครับแล้วก็ทำหน้าปกตินะครับผมเนี่ยไม่ได้ยิ้มไม่อะไรก็ทำหน้าปกตินะครับจากนั้นก็ขยับกล้องครับให้มันเต็มใบหน้ารูปไข่สังเกตว่ามันจะมีกรอบสีเขียวๆขึ้นให้ใช่ไหมครับเพื่อนๆพอมันมีกรอบสีเขียวๆขึ้นให้เพื่อนๆก็พยายามขยับหน้าให้มันเต็มนะครับแล้วก็มือนิ่งๆไว้แล้วก็ถ้าระบบ เอ ไอ มันบอกว่าให้กระพริบตาก็กระพริบตานะครับจากนั้นระบบมันก็จะ คำนวณ ใบหน้าของเราแค่นั้นนะครับผมก็สแกนผ่านแล้วเมื่อกี้วันนี้วันที่สองใช่ไหมครับผมสแกนไปประมาณสัก สามถึงสี่ ครั้งก็ผ่านแล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับก็หวังว่านะครับก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆคนไหนที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรในแอปเป๋าตังนะครับเนาะไม่จำเป็นจะต้องลบแอปนะครับถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องเดิมเนี่ยเปลี่ยนแค่เบอร์โทรเนี่ยไม่จำเป็นต้องลบแอปสามารถลบ cache ลบข้อมูลที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือถ้าคนไหนเปลี่ยนทั้งเครื่องเปลี่ยนทั้งเบอร์โทรเนี่ยขั้นตอนแรกกรณีที่เพื่อนๆเปลี่ยนเครื่องก็คือเพื่อนๆจะต้องไปโหลดแอปเป๋าตังมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการโหลดเดี๋ยวผมเคย สอนไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ แล้วก็มายืนยันตัวตนให้ผ่านแค่นั้นนะครับ จากนั้นก็จะสามารถใช้แอปเป๋าตังได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนถ้าชอบนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครนะครับ ถ้าสแกนมาไม่ผ่านหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ เราจะช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ